ใช่ไหมครับปู่
มานั่งลมที่เก่า
ครับโอ้ตรงนี้ชัดชัดมากเลยครับปู่ตรงนี้
ชัดมากครับ
ครับครับปู่ ช่วงนี้ก็กำลังหน้าสิวหน้าขวานใช่ไหมครับปู่ก็เลยแบบเอาเป็นตัวสัมภาษณ์ไปก่อนนะครับวันนี้
ใช่ปู่ก็นอนฟังเสียงปืนละทุกวันเลย
ครับ
ตุ้มตำตุ้มตำอยู่ได้ยินเสียงมาทางนี้เลย
ครับเผื่อเขาแบบแจ้งให้อพยพอย่างนี้จะได้อพยพทันอย่างนี้เนาะปู่เนาะ
ก็ไม่แน่มันเป็นไปได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้
ครับ ครับวันนี้ก็ FC ก็ถามหากันมาเยอะนะครับปู่เป็นเลขสูตรโค้งสุดท้ายเนาะ
เลขสุด
ครับ
วันนี้ว่าจะให้ไปปลูกเนี่ย
ให้กี่คู่นะครับปู่
เลขถูกก็มีชุดเดียวแหละ
อ๋อ
อ๋อเลขธูปใช่ไหมคะ
ครับปู่ แล้วอันตัวเลขสูตรปู่มีเพิ่มไหมครับหรือว่าไม่มีครับปู่
มันมีอยู่แต่มันจะไม่เยอะไปนี่
อืมครับผมแต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะเพราะที่ปู่ให้มาต่องวดมันก็ปู่ให้มาต่องวดมีสี่ตัวครับปู่
มีสี่หางให้ไปแล้วก็มีเลขล่าง หางเดียว83
ครับ
ถ้าจะเอา เดี๋ยวผมนับก่อนมี1 2 3 4ให้ไป4ให้ไป4ก็เหลืออีก2หาง
ครับ
ถ้าจะเอาวันนี้นะ
อ๋อสองหางเป็นเลขอะไรครับปู่
ถ้ามันตรงกันเรามี138 138ครับ729
729อ๋อนี่เป็นเลขสูตรตัวไหนครับปู่มาจากไหนครับ
ตัวก็ค้นหามาเรื่อยๆ มันรู้มันว่ามัน ตัวไหนไม่ชอบเราก็ปัดไปก่อน
ครับ
เอาแค่สองหางเนี่ย
ครับครับอ๋อก็คือว่าสูตรตัวนี้มันเป็นคนละสูตรกับสูตรปลดหนี้ใช่ไหมครับปู่
คนละสูตรปู่กำลังค้นหาดูว่าจะมาหรือไม่มายังไม่รู้ว่า จะเข้าไม่เข้าก็ถ้าอยากได้ก็จะจัด
ครับ ครับครับงั้นเราบอก FC ไว้ก่อนก็ได้ครับปู่งวดนี้เรายังไม่ต้องลงดีกว่าเนาะกลัวมันหลายตัวอย่างเงี้ยครับ
บอกไปเฉยก็ได้บอกไปก่อนแล้วว่าไม่ต้องลง
ครับครับผม
เพราะว่า 138
ก็เหมือนงวด 32
ตรงกันกับ388เนาะ
ใช่นี่มันได้138แล้วก็ได้729
แต่ว่าสูตรนี้ปู่ยังไม่ได้ทำย้อนหลังใช่ไหมครับปู่
ยังทำเพิ่งลองดูเห็นก็เลยเขียนเอาไว้
งั้นก็เอาไอ้งวดนี้ให้ FC ไปพิจารณาก่อนก็ได้เนาะปู่เนาะ
ได้
ครับเดี๋ยวสมมุติถ้างวดนี้มันเดินดียังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับงวดหน้า แต่ว่าหลักๆก็คือเน้นไปทางสูตรปลดหนี้ที่ปู่เคยทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่
สูตรผลนี่ก็ ให้ไป4 ชุด
ครับ
คือว่าเยอะไปมันจะ ถ้าตัดมา2 ตัวก็กลายเป็น8 ตัวแล้ว ก็เรา ก็อยากให้น้อยลงนั่นแหละเพราะว่าเห็นแก่ FC ว่าไม่ค่อยมีทุนเยอะ
ครับ
ก็บอกว่าอย่าซื้อหนักมากเอาแค่เบาๆแค่กำลังเรามีเท่าไหร่ก็แค่นั้นไม่เดือดร้อน
ครับ
ผมก็ ไม่เป็นไร
ครับ
เอาไปทุ่มไปเทไม่เห็นด้วยเพราะว่า ปู่ก็ไม่ใช่จะยุยงส่งเสริมให้ไปทุ่ม
ครับปู่
อยากให้ขอปามขอพอได้ลุ้นนิดหน่อย
ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปเรื่อยๆได้ไป ปีนี้ปีหน้าปีต่อไปเรื่อยๆ
ครับครับปู่ คือ FC สำหรับ FC ทางช่องนี้เขาก็ศรัทธาปู่แล้วก็รอแนวทางปู่กันหลายหลายคนอยู่นะครับในช่อง
ก็ถึงตั้งใจว่า ก็บ่นหาก็มาพอดีนั่นแหละวันนี้บ่นหาจริงๆ
ครับ
คุยกับ มินอยู่ มาจากร้อยเอ็ดนู่นแหละ FC จากร้อยเอ็ดเขาก็ถามประจำ ว่าน้องนิวคงไม่มาแล้วล่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ กระบอกปืนแถวมงคลชัย
อืมครับปู่
แถวบ้านปู่ไต้ก็อยู่ใกล้
ครับ
หลายตำหนักที่ไปปู่หินปู่อะไรนั่นก็อยู่ใกล้เหมือนกัน
ใช่ครับปู่อยู่ใกล้หมดเลยครับ
อันตราย
ครับ
ไม่รู้ตอนนี้เขาบอกว่ายิงไกลได้100 กว่าแต่150หรืออะไรเนี่ย
ครับ
ของเมียนนะ
ครับปู่
ถ้ามาก็ถึงนางรองปั๊บเลย <laughs> ลูกเดียว
อืมครับถึงนางรองโป๊กเลยนะครับปู่ใกล้ๆนางรอง
วัดแล้วมันประมาณ100 กว่าอะไรจากนั้นมา
ครับ
แอดมินก็เตรียมข้าวของที่จำเป็นอยู่ค่ะเผื่อได้อพยพเนาะ
เตรียมอพยพเตรียมอพยพแล้วครับปู่
อย่าลืมลูกแมวด้วยนะ <laughs> อย่าลืมไว้
แมว3ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม
นี่ตัวใหญ่ โอ้ย ลำบากเนาะ
ครับปู่
เรื่องเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็มา
ครับ
จะร่อนไปทุกหย่อมยาเลยทุกตอนนี้
ครับครับปู่ ปู่จุดธูปได้ตัวไหนครับปู่
ได้280
280จุดวันพระใช่ไหมครับปู่
วันพระที่แล้วนี่แหละ มันก็มาตรงกับเลขปู่ให้ไป680ชุดหนึ่งนะชุด ที่เคยแม่นนะ
อ๋อชุดต่องวดใช่ไหมครับปู่
ใช่ชุดแม่นงวดไอ้392นะชุดนี้ ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
มันตรงกันเป๊ะเลย แต่ถ้ามันตรงกันก็บอก FC บอก FC ว่า80ก็เท่ากับตัวเดียวกันก็ซื้อ28
ครับ
เพราะมันมีลูกไอ้ ลูกแปลกลูกสวยอยู่คือ28วันนี้
ค่ะ
ถ้าเขาดังมา38แล้วก็เอา28เลย82เลย
แต่ว่า 28
เพราะในสูตรข้างฝา
ดังมากเลยนะคะปู่28ดังมากเลยค่ะตอนนี้อั้นหมดแล้ว
อืม
เอา นี่อ๋อ ใช่ใช่ใช่วันนี้เอง
ค่ะ วันสำคัญเนาะ
วันเกิด วัน รอ10ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
ปู่เข้าตลาดเอ๊ะทำไมมันก็ปิดเรื่องอะไรก็เลยสงสัย ใช่ใช่ แน่ๆเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เรา ทำไงเรามาตรงกันเนี่ย
ครับแล้ว 28
ใครไปซื้อตะลุได้
ครับปู่ ถ้า28อันปู่เน้นไปที่ตัวไหนครับปู่ ถ้าเกิด28มันอั้นซื้อไม่ได้ปู่เน้นตัวไหนครับ
สอง เน้น38สองตัวปู่ให้ไปนั่นนะ
อ๋อครับครับปู่
ไปนั่นมีตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะแล้วก็มีเลข 02 ด้วยนะคะ
83 3
02 02ก็สูตร2ตัวเหมือนกันใช่ไหมครับปู่
02นี่ คือปู่เอา สองมาลบไงงวดก่อนมันออก42กับ24ใช่ไหม
ครับ
ก็วันนั้นก็บอกน้องนี่ว่าเอาลองเอาสองมาลบดู24มันจะเหลือเท่าไหร่ก็บอกว่าเหลือ2เหลือ02ก็เลยมา7เป็นหลักร้อยหายไปนั่น เลยให้เปล่าไม่รู้
ค่ะ
ให้มั้ง
20ให้มาอยู่ค่ะปู่
02นะถ้าตามนั้น
02อ๋อค่ะ02ใช่อยู่ค่ะ
2นั่นแหละเราเอาสองตัวสามตัวก็ทับ จะเอาหลักร้อยใส่ก็เป็น7 702จะได้ไปแล้ว
ครับ ในบรรดาสูตรที่ปู่ให้มาทั้งหมดตัวไหนมันแม่นที่สุดครับปู่
แต่ที่ ว่าที่ชุดมันก็มีเหลือตัวเดียวนี่แหละ680นี่แหละ
ครับ
อ๋อ ค่ะ680ที่มันเข้า392รอบนั้นตรงๆ3ตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ
มันมีแปลกเข้าอยู่ชุดเดียวนี่แหละ มีศูนย์ แล้วก็เดือนสิงหาด้วย
ครับ
หลังจากนั้นก็ เป็นกันยาก็เปลี่ยนเป็นสูตรผู้อื่นแล้ว เป็นชุดใหม่มาอีก ชุดที่ให้ไปนี่คิวบวยเลยตัวนี้
ครับ
สุดท้ายแล้วมันหมดแล้ว
ครับ
ไม่แน่อาจจะส่งท้ายให้ปู่สามตัวตรงๆก็ได้นะคะ
อืม
วันนี้แหละตัวนี้แหละเป็นคิวบวยแล้ว 680มีเดียวๆแล้วไม่มีสองตัวให้เลย
ครับ ครับ
และเลขไม่สวยเลขบางคนก็ไม่ชอบศูนย์ก็ไม่ว่ากัน
ครับ
แต่ออกมาก็ แล้วแต่โชคของใครของมันเนาะ
ใช่ครับปู่
กิเลเนี่ยชอบออก
ครับ
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยติดศูนย์กันวันนี้เขา ติด3ติด2จะดังทางโน้นแหละ
ครับเลขปู่ถ้ามันเข้ามันจะเข้าตรงๆใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ก็ที่เห็นนั่นแหละ392ก็ตรงๆนั่นแหละไม่ต้องตัดเลย
ครับ
เลยเชื่อว่าเอาเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ งงว่าเข้ามาได้3ตัว
ครับงวดเดียวได้ทุนคืนเลยใช่ไหมครับปู่
ก็เห็นนะมีกำไรด้วย
ได้กำไรเลยเนาะงวดเดียว
เดี๋ยวได้กำไร
ครับ
ที่เป็นนี่เป็นมาลุหมดมีกำไรอีก เนี่ยเงินเทวดาเวลาท่านจะให้ก็ให้ง่าย
งวดนี้ถ้า FC บางท่านไม่ได้ตามปู่ก็อาจจะพลาดเนาะบางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปอย่างนี้ครับปู่
ใช่ บางคนก็เปิดคลิปที่แล้วนี่เปิดหายากไม่ค่อยเห็นเพราะว่า ปู่ไปใส่เสื้อ สีขาว บางคนก็ถามมาอยู่ปู่ใช่ไหมนะใช่ วันนั้นปู่เตรียมไม่ทันก็เลย นั่งอยู่ตะลุมไม้ก็เลย ไม่ได้มาหาน้องนิวก็โทรมาไลฟ์สดเอามาวิดีโอคอลมาเอาตามนั้นเลย
ครับ
คือเวลาฉุกเฉิน ก็เห็นใจด้วยไปมาไม่สะดวกฝนที่ฝนตกฟ้าร้อง ช่วงนี้ก็พายุก็เข้าเลย
ค่ะ
ครับ
ไปมาทาง
ก็ต้องเฝ้าระวังด้วย
หลายอย่าง เหตุการณ์บ้านเมืองก็ลุมเรามาอันตราย เกิดวิ่งรถอยู่บนถนนก็ไม่รู้อะไรจะหล่นใส่มันก็เลยคิด เทียบทุแดนก็ว่านั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ก็เผื่อเขาสั่งอพยพอย่างนี้จะได้อพยพหนีไปทันอย่างนี้ครับปู่
ความปลอดภัย
ได้หอบแมวไปทัน
ได้
อืม
อย่าไปอุบลเนาะอุบลอยู่ใกล้กว่าบุรีรัมย์อีกทางโน้น ทางโน้นเดือดร้อนกันไปถึงร้อยเอ็ดเลยนะถ้าเขาจริงๆอ่ะ
ค่ะ แล้วให้ปู่ย้ำชุดที่ว่าปล่อยมาที่แรกได้ไหมคะบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปแรกอย่างเงี้ยค่ะปู่
ขนาด ว่าไงนะ
ให้ปู่ย้ำชุดที่ว่าให้มาสี่ชุดที่ว่าเป็นคลิปแรกนะคะปู่บางคนเขาก็ยังไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
ทางเนาะ
ค่ะ
มี680ให้ไปยัง
ให้ไปแล้วค่ะ
มี680ก็มี479แล้วก็มี693ก็มี388
อ๋อค่ะ แล้วตัวเน้นล่ะคะปู่เน้นคู่ไหนมากกว่ากันนะคะ
ที่ชอบเนี่ย
ค่ะ
ชอบ สองคู่ชอบไป693กับ680
อ๋อค่ะ ก็คือชอบสูตรที่มันเคยเข้าสามตัวตรงๆใช่ไหมคะ
ขีดเส้นใต้ ได้ใช่
ถ้างวดนี้เลขออกวันศุกร์เปอร์เซ็นต์มันจะมีเลขเบิ้ลไหมครับปู่
ใครจะเบิ้ลก็มี3388
ครับ
เนี่ยมีแค่นั้น
อาจจะเป็น388ที่ปู่ให้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ใช่ <laughs> ก็มีแค่นั้นเลขก็มีแค่นั้นมีเลขสองตัวเอง
ครับ
ให้ไป ทั้ง ไปสองตัวก็มี 83กับ
ครับ
ค่ะ
38มันก็ตรงกันในสูตรพอดี ชุดนี้ที่ว่าจะตรงกัน สองชุด
ครับ หลังที่ปู่ปล่อยเลขสูตรมาฝันดีไหมครับปู่
38 ฝันเห็นหลาน ผู้หญิง แม่เขาชื่อปิ่น เขาไม่ใช่ แม่เขา ชื่อปิ่นใช่แหละและลูกเขาชื่อปัน แต่ว่าคนที่มานะไม่ใช่น้องปันมันเป็นอีกคนหนึ่ง ไปชุดเหลืองมานั่งตรงนี้มายืนตรงนี้ตรงปูนั่งนี่แหละก็ลมไม้ที่เรามาถ่ายทำนี่แหละ
ค่ะ
แต่ปูว่า ปูยังคิดว่าวันนี้จะมีหนึ่ง มันเป็นเด็กน้อย
ครับ
เนี่ยถึงว่าจะให้ไปแค่จะให้อีกชุดนี้แหละชุด
แต่ว่า มัน
138
หนึ่งเลขหนึ่งมันไม่ตรงกับสูตรที่ปู่ให้มาเลยครับ
ไม่มีแต่อันที่ปู่จะให้อีกวันนี้คือ138
อ๋อ138
มันมีหนึ่งเพราะปู่นี่ชอบ118
ครับ
ว่าเขาอักษร ชื่อมีแต่ปอปลาหมดเลย
ครับ งั้นปู่เอาเลขฝันไว้ตัวหนึ่งด้วยใช่ไหมครับปู่
เป็นเด็กผู้ นะ
งั้นปู่เอาเลขฝันด้วยใช่ไหมครับปู่
เลขฝันมันตรงกับเลขสูตรเนี่ย
3883ใช่ไหมครับปู่
ไม่18138
ครับ
ไอ้ติดหนึ่งมาตัวหนึ่งก็คือเอาหนึ่งไว้หลักร้อย
ครับ
ตอนนั้น FC เขาจะตัดเอาเรื่องของเขา
ครับ
นั้นเพิ่มเป็นความฝันด้วย138อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้138เลขธูปก็
ครับ
280ไปตรงได้ เลขสูตรพอดี ไปตรงกับเลขดังอีก280นั่นก็ซื้อไม่ได้คิดว่า
ครับ
ลอตเตอรี่ขายเกลี้ยงแล้วแหละไม่เหลือแล้ว
ครับปู่ น่าจะอั้นน่าจะหาซื้อไม่ได้เลยละครับปู่
ใช่
อันนี้ก็เป็น
เพราะ ยังไง เลขที่นี่ปู่ว่าไม่ออกเพราะว่า ส่วนใหญ่จะออกตอนเราลืมโน่น
ครับ
ลืมไปหลายงวดถึงจะมาอีกถ้าออกตรงๆไม่ค่อยมี ออกวันที่หนึ่งนี่ส่วนใหญ่จะไม่ออก
อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
เอาเหลือ3 วันเองโค้งสุดท้ายแน่ๆเลยตอนนี้
ครับอันนี้ก็โค้งสุดท้ายเนาะเดี๋ยวให้ FC ไปดูตัวเลขท้ายคลิปนะครับปู่
ค่ะ
ได้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลปู่เน้นให้แค่2คู่ใช่ไหมคะ
ใช่
อัน
ปล่อยไปคลิป
เนาะ
680 แล้วก็ 693นะคะ
ขีดเส้นใต้ ได้
วงกลมให้กับท่านผู้ชมเนาะ2 คู่
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่ฤาษีมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนี้เนาะ ครับยังไงก็ขอ ขอบคุณปู่อีกครั้งนะครับผมเนาะยังไงก็อยากให้ FC นี่มีโชคมีลาภกับปู่3ตัวตรงๆเนาะ
ก็ได้ ถอนทุนบ้าง2 งวดแล้วพลาด
ครับปู่ งวดนี้ FC ท่านไหนไม่ตามไม่ได้ปู่อาจจะ3ตัวตรงๆก็ได้งวดนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะมี IQ อย่างนั้นแหละปู่ จะผิดไปผิด1 งวด2 งวด3 งวดงวดที่4ปั้ง
ครับ
<laughs> เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับปู่ เนาะยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับปู่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของนี้
ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูเลยนะครับแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะครับโค้งสุดท้ายเนาะตัวเด่นตัวเน้นขีดเส้นใต้ไว้ให้กับท่านผู้ชมแล้วนะครับเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆเลยนะครับผมเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ